ศรีราชาฮาร์เบอร์ค่ะให้บริการขนถ่ายสินค้าทางทะเลประเภทเทกองสินค้าทั่วไปและตู้คอนเทนเนอร์นะคะ มีให้บริการเช่าคลังสินค้าซึ่งมีถึง สิบสอง โรงพื้นที่ในการพักสินค้ากว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ไร่ ให้บริการขนส่งสินค้าพิธีการศุลกากรพร้อมระบบปฏิบัติการและเครื่องมือยกขนสินค้าที่ทันสมัยทำให้มั่นใจได้ว่าท่าเรือมีบริการแบบครบวงจรตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะสำหรับท่าเรือศรีราชาฮาร์เบอร์ค่ะกลับมาดูตลาดหุ้นไทยนะคะดัชนีก็ยังเคลื่อนไหวอยู่ในแดนบวกนะคะล่าสุดบวกไป หกจุดแปดเจ็ด จุดค่ะอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบหกจุดแปดแปด จุดด้วยมูลค่าการซื้อขาย หกพันหนึ่งร้อยสิบห้า ล้านบาทค่ะ
สิบอันดับหุ้นซื้อขายสูงสุดนะฮะสวัสดิ์อันดับหนึ่งวันนี้ก็แผ่วลงไปหน่อยลบสองบาทแปดสิบหกบาทยี่สิบห้าโทริสเซนไทยนะครับ
ค่ะ
สิบห้าบาทหกสิบบวกแรงนะฮะวันนี้หนึ่งบาทสามสิบปูนใหญ่ มาเรื่อยๆนะครับสี่ร้อยสามสิบแล้วครับบวกอีกแปดบาท พี เอส แอล นะครับ พี ซี เอส Shipping สิบเจ็ดบาทบวกหนึ่งบาทสามสิบกลุ่มสายการเดินเรือวันนี้มาหมดนะครับ
เดินเรือพุ่งแรงเขาบอกรับดัชนี บี ดี ไอ นะคะเมื่อวานนี้แตะระดับสูงสุดนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ค่ะ
ครับ หนึ่งร้อยเจ็ดบาทห้าสิบบวกหนึ่งบาทห้าสิบนะฮะ โอ อาร์ ไม่เปลี่ยนแปลงครับสามสิบบาทยี่สิบห้า อาร์ ซี แอล ครับ สามสิบบาทเจ็ดสิบห้าบวกหนึ่งบาทสผครับ หนึ่งร้อยสิบห้าบาทห้าสิบบวกหนึ่งบาท บีฟิตครับวันนี้ก็อ่อนตัวลงลบหนึ่งบาทห้าสิบ สี่สิบสี่บาทห้าสิบแล้วก็ เอ แอล ที หกสิบห้าบาทบวกยี่สิบห้าสตางค์ครับ
เอาละค่ะทิศทางระยะสั้นนะคะก่อนที่จะหยุดทำการวันพรุ่งนี้วันสุดท้ายนะคะตลาดหุ้นไทยจะไปอย่างไรไปพูดคุยคุณธวัชชัยอัศวพรไชยค่ะรองกรรมการผู้จัดการของบล. เอ เอส แอล ค่ะสวัสดีค่ะคุณธวัชชัยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณนาฤดีคุณสุนันท์และท่านนักลงทุนผู้รับชมรับฟังทุกท่านครับ
กำลังจะสร้างจุดสูงสุดใหม่ของรอบนะฮะขึ้นไปแตะ หนึ่งพันหกร้อย จุดอีกครั้งหนึ่ง ไม่สนโควิดแล้วครับ แหมนักลงทุนจะเอายังไงเนี่ยมันก็กลัวกลัวโควิดผลกระทบก็กลัวอยู่แต่ว่าหุ้นก็ไม่ลงอ่ะ
เอ่อ
ไม่ซื้อก็ไม่ได้โอกาสไม่ได้ทำกำไร จะ ทำยังไงดีสำหรับนักลงทุน
อืมก็คือรอบที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าปรับตัวลงมาแล้วก็มีแรงซื้อเก็งกำไรขึ้นมาได้ดีพอสมควรเนาะ
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้เอ่อก็ คือ คือตลาดเองเนี่ยแล้วก็นักลงทุนเองเนี่ยก็ยังมีเอ่อลักษณะของการเล่นรอบซะส่วนใหญ่ นะครับนะฮะเอ่อ
ค่ะ
ตัวเลขเนี่ย มันเป็นเรื่องราวของ ตัวเลขการเอ่อผู้ติดเชื้อโควิดเนี่ยมันเป็นอะไรที่ อยู่ที่การยอมรับกันมากกว่า
ค่ะ
ว่าเท่าไหร่ แล้วก็จะไม่มีใครถูกใครผิดว่าคุณจะยอมรับตัวเลขพันหนึ่งเป็นอะไรที่วิกฤตน่ากลัว อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง บางบางท่านนักลงทุนก็อาจจะมองว่าตัวเลขตรงนี้ไม่น่ากลัวหรอกเพราะว่าอัตราการเพิ่มขึ้นมันไม่ไม่ได้รุนแรงก็โอเค คือในเชิงสถิติเนี่ยมันก็ตีความได้
ค่ะ
ถ้าคุณเอาตัวเลขมาพอดกราฟแล้วมาดูเชิงสถิติมันก็ มันมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งหรือจะมาใช้เชิงสถิติวิเคราะห์ในเรื่องราวของความน่าจะเป็นคาดการณ์แนวโน้มในอนาคตข้างหน้าก็ได้ ใช่ไหม
ครับ
ในช่วงที่เร่งตัวขึ้นมาเนี่ยนะครับเราก็ต้องรอดูกันไปว่าถ้าพ้นหนึ่งสัปดาห์นี้ไปแล้ว after สงกรานต์แล้วเนี่ยตัวเลขมันเพิ่มขึ้นพุ่งขึ้นไปอย่างที่คาดการณ์ไปไหมถ้าไม่เพิ่มขึ้นโอกาสที่จะไป test high เดิมมันก็มี อันนี้เราคุยเฉพาะ sentiment เรื่องนี้ที่คุณสุนันท์ถาม
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ถูกไหมฮะแต่คราวนี้ลงไปแล้วเนี่ย ช่วงจังหวะของ <coughs> ของ ของการ วันหยุดยาวตรงนั้นเองก็เป็นช่วงของ คนที่ยอมรับความเสี่ยงสูงเขาจะไป take เอ่อ take risk ก็คือเขาก็ hold position long เลยก็คือซื้อ
ค่ะ
โดยเฉพาะเมื่อวันศุกร์อ่ะ
อืม
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเขาก็ซื้อกันเยอะพอสมควรเลย
ครับ
ใช่ไหมฮะเพราะมันลงมาวูบลงมาแรงไงก็ก็ก็ซื้อกันเพราะงั้นตอนนี้มันก็เป็นช่วงของการ reverse กลับขึ้นมาพอ reverse กลับขึ้นมาแรงก็ เรื่องราวทั้งหมดมันก็ขานรับไปหมดแล้วเนี่ย
ค่ะ
ลบ ตอบรับไปแล้ว บวก ในเรื่องราวผลประกอบการกลุ่มธนาคารก็ตอบรับไปแล้ว
อืม
มันจะมีอะไรอีกก็คือเรื่องราวของผลประกอบการ ภาค real sector ที่จะออกมานะ
ค่ะ
ครับ
แบงก์ดี
อืม
จำได้ไหมฮะบทวิเคราะห์ของเราที่คือคือเราก็อ้างอิงบทวิเคราะห์ก่อนแล้วกันว่า เทรนด์การลงทุนเดือนเมษายนนะ นะครับแล้วก็ไฮไลท์ของเดือนเมษายนเราก็คือว่าเดือนเมษายนนะส่วนใหญ่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ที่เรา track ตัวเลขมาเป็นตัวเลขสถิติรายปีเนี่ย มักจะขึ้นนะมักจะบวกแต่เมษายนปีนี้ถือว่าเหวี่ยงแบบแรงมาก
ค่ะ
อืม อืม
แล้วก็บวกแต่ก็บวก
ครับ
แต่ก็บวกขึ้นมาได้ตามสถิติของเขา อันนี้ก็คือตามสถิติ ตัวเลขโควิด ก็คือตามสถิติด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็ต้องรอดูกันต่อไป คราวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นในเชิงพื้นฐานก็คือในช่วงเดือนนี้เองเนี่ยมันเป็นช่วงของการทยอยผลประกอบการออกมาอยู่แล้วภาค real sector ออกมาถ้าดี อย่างที่คาดการณ์กันไว้คือแบงก์ดีตามคาดแล้วล่ะ
ครับ
แล้วก็ภาค real sector ดีตามคาดไหมถ้าดีตามคาด โอกาส test แนวต้านก็เป็นไปได้สูง
ค่ะ
อันนี้คือเรื่องราวแค่นี้
อืม
sentiment กับพื้นฐานก็นี้เรามาดูเทคนิคเทคนิคก็คือเรื่องราวของการ test แนวต้าน หนึ่งห้าแปดห้าผ่านไปแล้วไปทำ high ใหม่ที่หนึ่งห้าแปดเจ็ด เพราะหนึ่งห้าแปดเจ็ดเนี่ยหนึ่งห้าแปดห้าจะกลายเป็น
ครับ
support ระหว่างวันวันนี้ปิดยังไงก็ได้
อืม
ปิดยังไงก็ได้นะ
อืม
พอแคบไปก็คือปิดยังไงก็ได้ให้ยืนเหนือกว่าหนึ่งห้าแปดห้าถ้ายืนเหนือกว่าหนึ่งห้าแปดห้าตลาด จะแกว่งตัว sideway up ขึ้นในกรอบแคบๆต่อไปอีกแต่ถ้ายืนไม่ได้อาจจะพักหรือว่าปรับตัวลงมาสักหนึ่งรอบหนึ่งรอบในที่นี้จะมี support หลักๆก็คือสำหรับการเล่นรอบนะหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ หนึ่งห้าเจ็ดสองครับ
ค่ะ
ฮะ ฮะ ก็ ดูดูกรอบทางเทคนิคประกอบด้วยนะฮะ
ค่ะ
แต่ว่า แหมนี่ นักลงทุนเขาลูกค้าของ เอ เอส แอล เนี่ย ไม่รู้สึกกลัวผลกระทบบ้างเหรอฮะ
ครับ
มีความกังวลไหม
ถามว่ากลัวไหมก็กลัวนะครับแต่เราก็ต้องเอ่อมอง คือคือเราต้องมองไว้ว่าสิ่งที่กลัวกับสิ่งที่จะเกิดขึ้น มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราต้องวิเคราะห์พิจารณากันใช่ไหมฮะ
ครับ
ค่ะ
นะอย่างสิ่งที่จะเกิดขึ้น แล้วก็จะรายงานออกมาเนี่ย ถ้าเราจะมองเนาะเราก็ต้องมองว่าผลประกอบการภาค real sector เนี่ย มันจะดีอย่างที่เราคาดไหม อันนี้อันนี้น่าจะ น่าจะเป็นปัจจัยสำคัญมากกว่าจำนวนผู้ติดเชื้อโควิดเนาะเพราะว่าจำนวนผู้ติดเชื้อโควิดเนี่ย มันคาดการณ์ได้ยากไง
ครับ
ถ้าเราจะกลัว แล้วเราเสียโอกาสในกรณีที่ราคาเขาปรับตัวลงมาตอบรับแล้ว อันนี้ก็ต้องไปคุยกันอีกเรื่องหนึ่งถูกไหมฮะ
ครับ
นะนี่นี่คือสิ่งที่เราอยากจะนำเสนอไป การกลัว ผลกระทบจากโควิด จากจำนวนผู้ติดเชื้อเป็นสิ่งที่ทำได้ แต่มันก็มีสิ่งที่เป็นบวกกว่า ก็คือเรื่องของผลประกอบการผลประกอบการมันสิ้นสุดไปเมื่อ เมื่อเมื่อเดือนมีนาคมเนี่ยและกำลังจะออกมา
ครับ
ใช่ไหม
ค่ะ
ฮะ
อันนี้ เราต้องเรียงลำดับก่อน มันเป็นอย่างนั้นตอนนี้ตลาด take action ผลประกอบการก็มากกว่า
ครับ
โควิดตอบรับไปแล้วหรือยังอ่ะ คราวนี้ย้อนกลับมาว่าโควิดที่เกิดขึ้นน่ะที่กลัวกันนะตอบรับไปแล้วหรือยัง หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบถือว่าตอบรับไหม <coughs> แล้ว ตรงที่ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ ตอบรับ แล้วสถานการณ์โควิดแย่กว่าเดิมป่ะ ใช่ไหมอันนี้คือหลักการวิเคราะห์เหตุและผล
ครับ
การกลัวอย่างมีเหตุและผลอันนี้อันนี้คือสิ่งที่ทาง เอ เอส แอล เรา อธิบายอยู่ตลอดเวลา อย่างผมเนี่ยอธิบายเรื่องราวของโควิดเนี่ย <coughs> ให้ท่านนักลงทุน ฟัง ในรายการ Facebook Live ตอนเช้าทุกวัน เก้าโมงประมาณ เก้าโมงสิบ เก้าโมงยี่สิบเนี่ยผมก็เข้ารายการละ
ค่ะ
จนถึง ก่อนเข้ารายการนะคุณสุนันท์เนี่ยทุกวัน
ครับ
เนี่ยคือสิ่งที่เราถ่ายทอดให้กับลูกค้าของ เอ เอส แอล ด้วยแล้วก็โทรเข้ามาถามคุยกันก็มีโทรเข้ามาครับที่ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หก เจ็ดโทรเข้ามาได้อยู่แล้ว
ครับ
เนาะอันเนี้ยอันเนี้ยเนี่ยคือสิ่งที่เราอธิบายให้กับลูกค้าซึ่งลูกค้าเองก็เข้าใจ
ค่ะ
แล้วก็ซื้อขายกันด้วยหลักการเหตุและผลแต่แต่มีความกลัวอยู่ไหมมี มีความกลัวอยู่สังเกตได้จาก มูลค่าการซื้อขายของตลาดมันหดหายไปไง
ค่ะ
ครับ
อืมอันนี้เราก็ก็คุยกันอย่างนั้น
ค่ะ
ครับคุณธวัชชัยฮะเอาถามมุมมองหน่อย คือคือประมาณการเป้าหมายดัชนีเนี่ยในปลายปี จะต้องปรับไหมปรับแล้วปรับขึ้นหรือปรับลง
ปรับขึ้นหรือปรับลง <coughs> ตอนนี้เนี่ย factor ที่สำคัญที่สุดเลยคือวัคซีน
ครับ
คือวัคซีนนะ ผมยังเน้นบอกอยู่เสมอว่าสิ่งที่ผมหาข้อมูลมาได้ก็คือคือข้อมูลมันก็ต้องอัปเดตอยู่ตลอดเวลานะต้องบอกก่อนนะ วัคซีนไม่ใช่คำตอบที่ดีแต่เป็นคำตอบที่ใช้ได้ เป็นสิ่งที่ดี
ครับ
แต่เออไม่ใช่เป็นสิ่งไม่ใช่คำตอบที่ดีแต่เป็นคำตอบที่ใช้ได้ เพราะงั้นขึ้นอยู่กับวัคซีนของเราว่าจะเข้ามาเมื่อไหร่ อันนี้เป็นประเด็นหลักนะประเด็นรองลงมาก็คือ พฤติกรรม ประชาชนที่อยู่ในประเทศเรานี่แหละ
ค่ะ
ครับ
ที่เกิดขึ้นนะรอบสองรอบสามเกิดจากอะไรพฤติกรรม คุณไม่มีระเบียบวินัยอ่ะ เกิดจากอะไรอ่ะระเบียบวินัยด้านไหนบ้างรอบที่สองรอบที่สามเกิดจากระเบียบวินัยด้านไหนบ้าง พูดง่ายๆก็คือความประมาท
ค่ะ
ถูกไหม
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยรอบนี้เราก็มองว่า factor วัคซีนเนี่ยสำคัญคือเราจะไปบังคับพฤติกรรมเนี่ยจะลำบากเราต้องขอความร่วมมือเขาขึ้นอยู่กับการให้ความร่วมมือหรือไม่วัคซีนเราภาครัฐเองเนี่ยสามารถที่จะเร่งนำเข้าเข้ามาได้การเร่งนำเข้าหนึ่งอันที่สองกระจายอย่างไร อันที่สามช่องทางในการนำเข้าขยายมากกว่าภาครัฐนำเข้าผู้เดียวหรือเปล่า ถ้าเป็นอย่างนี้ประมาณการ SET Index ของเราบวกขึ้นไปเยอะ
ค่ะ
ครับ
อันนี้คือสมมติฐานที่เราอยากจะเห็น ถ้ามาปุ๊บเราออกเลยว่าประมาณการ SET Index ปลายปีเราอยู่ที่เท่าไหร่เพราะว่าผลประกอบการของเราทำไว้รอแล้วไง
ค่ะ
นะประมาณการตรงนี้เรายังไม่ได้ปรับเปลี่ยนประมาณการ forecast ผลประกอบการของหุ้นรายตัวยังไม่ได้ปรับปรับประมาณการเนี่ย quarter หนึ่งเนี่ยถ้าออกมาปุ๊บเนี่ยเราจะปรับประมาณการผลประกอบการใหม่อีกทีหนึ่งแต่เราก็อยากจะเห็น
ครับ
macroeconomic มันมี change ใหญ่ๆขึ้นเกิดขึ้นเนี่ย
ค่ะ
อย่างล่าสุดตัวเลขข้อมูลที่รายงานไปตอนเช้าวันนี้ในรายการ Analysis Guide ที่จัดตอนเช้าอ่ะ Facebook Live อ่ะ
ค่ะ
เราก็รายงานในเรื่องราวของตัวเลขการส่งออก
ครับ
ตัวเลขการส่งออก forecast ว่า นะครับจะพ้นจุดต่ำแล้วกำลังจะดีขึ้น นะครับวันพรุ่งนี้ก็น่าจะเห็นตัวเลขที่ดีขึ้นนะก็คาดการณ์กันว่าน่าจะเป็นไฮไลท์ในการดึงรายได้เข้าประเทศในขณะที่ภาคการท่องเที่ยวยังซึมอยู่
ครับ
ถูกไหมถ้าถ้าเป็นอย่างนั้นนั่นหมายความว่า macroeconomy ของเราน่าจะทรงทรงตัวยืนอยู่ได้ถึงแม้ว่าจะถูกปรับประมาณการ forecast จี ดี พี จาก หนึ่งจุดห้า ถึง สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ลงมาเหลือเพียงแค่ หนึ่งจุดห้า ถึง สามเปอร์เซ็นต์ แต่ Bottom อะ bottom หนึ่งจุดห้า เท่าเดิมแต่ไปปรับข้างบนมากกว่า
ครับ
นั่นหมายความว่าเรามีโอกาสโต หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะณตอนนี้แต่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เหนือกว่าขึ้นไปเท่าไหร่เนี่ย เป็นสิ่งที่เราต้องดูกันต่อไป
ครับ
แต่ไฮไลท์ตัวหนึ่งที่เราเห็นแล้วก็คือการส่งออก อันนี้
ค่ะ
เรื่องราว macroeconomic เนี่ยมันจะมีเอ่อ input เข้ามาอยู่ตลอดเวลาตาม timing เนาะนะครับลองดูกันนะ
ค่ะ
ครับอ่า เอ เอส แอล ตอนนี้แนะนำอะไรบ้าง <laughs> หุ้น
แนะนำอะไรบ้างเช้านี้นะครับเช้านี้เราแนะนำหุ้นเด่นเป็นตัวของ เอ่อเดี๋ยวสักครู่นะ
ครับ
หุ้นเด่นของเราเป็นตัวของซิก้าอ่าใช่ซิก้า
อืมค่ะ
นะครับ ตัวนี้อาจจะผันผวน ทั้ง แม่ก็เคยผันผวนนะครับเมื่อวาน warrant ก็ผันผวน warrant เข้ามาก็ผันผวนสูงมากเลย warrant เราต้องบอกก่อนนะใครท่านนักลงทุนที่อ่านบทวิเคราะห์ warrant warrant หนึ่งของตัวซิก้าเนี่ยเราไม่ได้เอา dividend เข้าไปหักนะ
ค่ะ
เราไม่ได้เอา dividend เข้าไปหักเพราะงั้นราคามันก็จะสูงกว่าที่เทรดกันในตลาดอยู่มากพอสมควรแต่ แต่ที่เทรดในตลาดมัน discount หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเข้าไปเยอะมากพอสมควรเลย
ครับ
นะครับก็เป็นอย่างนั้นไปเพราะงั้นซิก้าเนี่ยสิ่งที่คุณจะต้องมองนะในเชิงของปัจจัยพื้นฐานก่อนแล้วกันนะฮะว่า
ค่ะ ค่ะ
quarter หนึ่งออกมาเป็นอย่างไรอันที่หนึ่งนะครับ จากผลประกอบการจากกลยุทธ์ นะครับการตลาดของเขาซึ่งเป็นออนไลน์ผสมกับเรื่องราวของ retail เอ่อเขาเรียกว่าเอ่อ supply chain บางอย่างที่เป็นเป็น retail มันไม่เชิงเป็น retail สักทีเดียวนะมันเป็นค้าส่งในลักษณะที่กึ่ง
ค่ะ
retail นะครับการเอ่ออยู่ในจุดต่างๆแล้วก็การพัฒนาขนส่งของเขา นะครับในลักษณะคลังสินค้าถือว่าดีนะในช่วงที่ผ่านมาเห็นชัดเจนในเรื่องราวของ
ค่ะ
quarter สี่เขาเพราะงั้นสิ่งเหล่านี้มันจะยกมาในปีนี้ เราเอาคุยแต่เรื่องราวเหล่านี้ก่อนโปรเจกต์ในอนาคตข้างหน้าผมยังไม่คุยนะในทีมกัญชงนะครับ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งซึ่งมันอยู่ในเนื้อข่าวท่านคุณไปดูเอาเองเรื่องราวเหล่านี้เองเนี่ยมันกำลังจะมาชัดเจนเพราะงั้น โรงงานที่สร้างใหม่กำลังการผลิตขึ้นมาได้ดี
ค่ะ
ช่องทางออนไลน์ marketing ขายได้ดี ถ้าดีต่อเนื่องขึ้นมาให้เราเห็นใน quarter หนึ่งนี้เราจะปรับประมาณการช่วงนี้อยู่ระหว่างปรับประมาณการ
ค่ะ
อันนี้คือเรื่องราวของทางด้าน
ครับ
สิ่งที่คุณจะต้องดูในเรื่องราวของผลประกอบการของเขานะคราวนี้มาดูในเรื่องราวของเทคนิคกันบ้างเทคนิคก็จะเห็นได้ว่าระดับราคา
ค่ะ
เขายืนได้ค่อนข้างจะดูดีหน่อยหนึ่งแล้วก็ sideway เพราะงั้นวันนี้เราดูตรงไหนครับเราดูที่หกบาทห้าสิบสตางค์เป็นเกณฑ์เลยสำหรับชิก้านะครับนะฮะเราก็มองว่าแนวต้านมีโอกาสไปอยู่ที่หกบาทเก้าสิบสตางค์กับ
ค่ะ
เจ็ดบาทสามสิบห้าสตางค์เพราะงั้นวันนี้ดูหกบาทห้าสิบสตางค์จากนี้เป็นต้นไปดูหกบาทห้าสิบสตางค์จะเป็น pure technical
ค่ะ
ครับนะวันนี้ก็แนะนำหุ้นตัวนี้แ
ครับ
เอ่อ ซิก้าก็อยู่ในกลุ่มเหล็ก
ต่ถ้าจะเป็นธีมเลยเนี่ยอยากจะให้เฝ้าดูกลุ่มวัคซีน
ค่ะ
play กลุ่มวัคซีน
อืม
play เนี่ยช่วงนี้กำลังไหลลงมาคุณไปทำการบ้านเลยว่าคุณรับความเสี่ยงที่ระดับต่ำลงมาข้างล่างนี้เท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อ่าอันนี้จะเริ่มสอดคล้องกันถ้าเป็นกลุ่มนะวัคซีน play เนี่ยคุณก็ลองดูกัน
ค่ะอืมค่ะ
ครับ อ่า เอาเป็นว่าตอนนี้ตลาดก็ยังนะแข็งแกร่งอยู่
เอาละค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็มีโอกาสได้ลุ้นแนวต้าน หนึ่งพันหกร้อย จุดอีกเหมือนกัน
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากครับคุณธวัชชัยครับ
ครับยินดีครับขอบคุณ
ค่ะสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
เอาเรามาดูตลาดกันนะครับ
ค่ะ
เอาเรื่องซิก้าก็บอกนิดนึง ไปดูรายละเอียดเมื่อวานนี้
ค่ะ
โอ้โห มีการโยกนะ เดี๋ยวโอนหุ้น ขายซื้อหุ้นอะไรโอ้ ในส่วนของผู้บริหารนะ ผู้ถือหุ้นใหญ่นะ
ค่ะ
โอนวอลเลนโอนอะไรก็ดูดูหน่อย แล้วยิ่งหุ้นแกว่งตัวหวือหวาร้อนๆด้วย ก็ต้องต้องระวังแต่ว่าเพิ่มเติมก็ไปอ่านบทวิเคราะห์ของ
ค่ะ
เอ เอส แอล ที่เขาแนะนำในวันนี้ด้วย
ใช่ค่ะ ก็ประกอบการพิจารณากันนะคะ
ครับ
ส่วนตลาดหุ้นไทยก็เริ่มลดช่วงบวกลงอะนะคะ เพราะว่าล่าสุดบวกไป ห้าจุดศูนย์สี่ จุดค่ะ อยู่ที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้าจุดศูนย์ห้า จุด ด้วยมูลค่าการซื้อขาย หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านบาทค่ะ
ครับ ช่วงนี้ต้องบอกว่าลงยาก ลงยาก
ค่ะ
เพราะว่าอย่างที่ว่าก็บทวิเคราะห์ของโบรกเกอร์ที่บอกว่าสภาพคล่องล้นเนี่ย
ล้นอยู่ค่ะ
ก็เลยทำให้หุ้นเนี่ยไม่ลง เพราะว่ามีคนจะเติมเงินเข้ามาในตลาดหุ้นไม่มีทางเลือกเนี่ยก็มาลงทุนในตลาดหุ้นกันเยอะ
ค่ะ เพราะอัตราดอกเบี้ยต่ำจริงๆช่วง
อัตราดอกเบี้ยต่ำ แต่ยังไงก็ตามนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ยังเป็นความเสี่ยง โดยเฉพาะความเสี่ยงจากผลกระทบโควิดครับ
ค่ะ ก็ยังต้องติดตามข่าวกันนะคะ โดยเฉพาะจำนวนผู้ติดเชื้อนะคะ เดี๋ยวทางสบคก็จะแถลงแล้วนะคะ เอาละค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วสำหรับรายการคุยคุ้ยหุ้นนะคะ เราทั้งสองคนรวมถึงทีมงานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ